ขอบคุณคุณชูวิทย์ช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
ธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทนารายอินเตอร์เทรดจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายแบรนด์นารยาจับมือร่วมสร้างงานสร้างอาชีพช่วยคนไทยฐานรากผ่านโครงการออมสินนารยาสร้างช่างเย็บผ้าชุมชนมืออาชีพ ซึ่งความร่วมมือเพื่อสังคมในครั้งนี้คือการผลิตของขวัญเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2566 เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณของธนาคารภายใต้แนวคิดที่สามารถให้ชุมชนท้องถิ่นมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นผ่านการสร้างงานในชุมชนที่ได้นำวิทยากรมาแนะนำความรู้การเย็บชิ้นส่วนการประกอบชิ้นงานและเทคนิคงานฝีมือเย็บผ้าเพื่อต่อยอดโอกาสทางอาชีพและพัฒนาสู่ผู้ผลิตตามมาตรฐานของนารยาในอนาคต และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของธนาคารออมสินที่ตอบโจทย์ภารกิจเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม